ฉันจะรักเธอให้ดีที่สุดฉันจะเก็บคำว่ารักเธอคนเดียว
นะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมการนะครับ รับบทเป็นตัวทีครับ
นี่
สวัสดีครับ ผมเต้ครับ
น้องเต้
รับบทเป็นนาทีครับ
เกิดอะไรขึ้น
ครับผมสวัสดีครับผมพันนะครับรับบทเป็นคีตะครับ
พี่พัดค่ะ คุณพระ
สวัสดีครับผมสิงโตนำโชคนะครับ รับบทเป็นยมทูตไม่มีคู่ครับ
นี่ พี่สิงโตจะว่ามียมทูตมีคู่เหรออุ้ยตายแล้ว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 เชิญค่ะสาวน้อย ค่ะลูก ฮัลโหลลูกแลกไมค์กับคนข้างๆได้เลยค่ะลูกสาว
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะได้ยินแล้วสวยมากเชิญค่ะ
ตุ๊กค่ะรับบทเป็นวีรนุชค่ะ
กุ๊กไก่ค่ะ
ครับสุดยอดครับรับบทเป็นหมอเลยครับ
สุดยอด สุดยอดจริงๆเชิญค่ะท่านต่อมา
สวัสดีครับผมบอยสมภพรับบทเป็นผีในเรื่องครับ
พี่บอยอย่าเล่นตัวเอง
ต้องรีบเล่นก่อนเดี๋ยวไม่ได้
เพราะมุกนั้นเขาจะเอาไว้เล่น
เอาเหรอไม่ทันแล้ว
ค่ะ
ครับปีเติ้ลนะนิติสัยครับผมเป็นนักเขียนนิยายครับเรื่องคุณหมอครับผมเป็นคนไข้ครับผม
นี่คุณพระ
ค่ะเป็นนักเขียนเรื่องคุณหมอคะผมมารับวิญญาณคนไข้ค่ะ
นี่ค่ะและนี่นะคะนักแสดงนะคะแล้วก็ทีมงานของเราค่ะคืออยากจะถามขออนุญาตถามนัทกับการก่อนเลยนะคะเห็นบอกว่านี่คือแบบได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งคุณสองคนรู้สึกยังไงบ้างคะ เคยตื่นเต้นหรือมันเคยชินกันแล้วคะ
ครับ คนเคยครับ เคยชินอยู่แล้ว มาอยู่ที่ผมกับผมก่อนก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็ แต่มันจะร่วงลงมาครับพี่ทิว ก็จริงๆแล้ว เราเคยเล่นด้วยกันมาแต่ว่า นานแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็พี่นัทก็ ยังอยู่ในวงการบันเทิงอยู่ ก็คือเล่นละครเล่นซีรีส์มาเรื่อยๆ ส่วนผมก็คือจะไปทางฝั่งของงานเพลงซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับ แต่ก็อยู่ดีก็ มีหูโทรศัพท์ยกมา
อืม
ว่า มีซีรีส์เรื่องหนึ่ง ว่า นัดการ
ค่ะ
จะกลับมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยสนใจไหม ผมก็เลยแบบเฮ้ย คิดถึง
คิดถึงการเล่นซีรีส์
คิดถึง ทุกอย่างเลยครับ
อ่า
คิดถึงพี่ชายผมด้วยคิดถึงพี่ชายผมด้วย
โอเค
คิดถึงการถ่ายละครครับ แล้วก็เลย ตบปากรับคำครับเพราะว่า บทมันดีมากนิยายก็ดีมากๆครับต้องให้เครดิตพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้แล้วก็ โหถ่ายทำก็คือสนุกมากรู้สึกดีมากๆครับที่ได้กลับมาทำงานกับคนที่เราคุ้นเคยนะแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนในกองก็น่ารักมากๆเลยครับก็มีความสุขมากๆกับการกลับมาทำงานครั้งนี้ครับ
นี่อ่ะอีกท่านหนึ่งขอพูดถึงคุณเป็นเรียบร้อยแล้วแบบ คนคุ้นเคยแล้วก็มีความแบบสบายใจที่ทำงานร่วมด้วยคุณแหละคะรู้สึกยังไงที่ร่วมงานกันครั้งนี้
ความจริงเลยคือตอนแรกที่โทรไปเอ้ยมีซีรีส์ติดต่อมาเขาไม่รับครับ
อ๋อ
อันนี้คือความจริงครับเขาบอกว่าเขาเพิ่งได้เซ็นสัญญาค่ายเพลง
อืม
แล้วเราก็รู้แหละว่าความฝันเขาคือการเป็นนักดนตรี
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ไปล็อบบี้เขาอะนะผมก็คิดแบบบอกผู้จัดการว่าให้น้องเขาตัดสินใจ อย่าไปบอกว่าถ้าเขาไม่รับเนี่ยหลุดคู่เขาอยากได้คู่นี้ถ้าเขาไม่เล่นผมก็ไม่เล่น
อ๋อ ค่ะ
สุดท้ายผ่านไปสัก2 วันเขาก็โทรมาบอกว่าเขารับแล้วเขาก็บอกว่าแบบรับเล่นเนี่ยเพราะว่าแบบเล่นกับพี่นะอะไรเงี้ยขอบคุณมากยังไงก็
โอ้
ใช่
ขอบพระคุณค่ะ
เพราะว่าผมก็บอกพอมาถึงวัน fitting ก็เจอพี่นิวก็บอกว่าขอบคุณมากนะไม่งั้นก็ไม่ได้เล่นคู่กัน
อื
<laughs> ก็คือเขาก็ตัดสินใจรับนะครับแล้วก็
ม
ทุกคนตั้งใจมากแล้วก็ เขาตั้งใจมากนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผมมีโอกาสได้ทำงานในวงการหลังจากจบรุ้งสีเทาเนี่ยเขาไปทำงานของตัวเองเลยเขาเหมือนเริ่มใหม่เลยแต่เขาก็ตั้งใจกับงานนี้มากๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากแล้วก็พี่ๆทุกคนแบบว่าเป็นมืออาชีพมากแล้วก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากครับมั่นใจว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนครับ
ค่ะ นี
ใช่ครับโดยเฉพาะเต้ครับสุดยอด
่
เต้เต็มที่กับทุกเรื่องจริงๆครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกันกับคู่ต่อไปเพราะว่าคนที่จะเมาเต้ได้มากที่สุดคงต้องเป็นพี่พัดใช่ไหมคะ
ครับผม
ได้ข่าวว่าในกองเนี่ยเจ้าเต้อันนี้เขียนอยู่ในสคริปต์นะกวนสุด
อะไรเงี้ยเขาก็เหมือนพยายามจะช่วยส่งบทให้พวกผมแหละ
ๆค่ะพี่พัด
แต่ว่าเขาจะไม่เล่นเหมือนกับเวลาที่เขาเล่นจริงเขาก็จะเล่นสบายๆของเขาแต่ว่าเขาก็แค่ส่ง
อืม
dialogue ให้อะไรเงี้ยครับแต่ในความที่พวกผมมันต้องรับหน้าก็คือต้องเห็นหน้าต้องนั่งมองหน้าเต้อยู่อะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่า มันจะหลุดขำมา
เรียกได้ว่ากวนแบบกวนเลยก่อกวน
มันก็จะแบบพูดหน้าแบบสบายๆเฉยๆของมันแต่ว่า dialogue มันอาจจะจริงจัง
อ่า อ่าฮะ
อะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้พวกเราก็ต้องเหมือนมีสมาธิกันเองว่า มันยังเป็นแบบจริงจังอยู่นะอะไรเงี้ยครับใช่
ค่ะ
ใช่เหรอครับ
มีอะไรอยากจะแก้ตัวไหมลูกมีคนปรามาสหนูแบบนี้มีเป็นเรื่องจริงไหมคะแม่แม่ จีไม่มีใครช่วยหนูด้วย อ่ะยังไง
ก็มันตื่นเต้นนะพี่ <laughs> ก็ขอโทษพี่ทุกคนนะครับขอบคุณที่ไม่ดุนะพี่
มันเหมือนเป็นการแบบว่าใช้เวทีตรงนี้ขอโทษอย่างเป็นทางการแล้วกัน
ใช่ครับ
คือแบบสิ่งที่พี่พัดพูดมาไม่เกินจริงเหรอเต้
ครับ
ค่ะ
ไม่เกิน
ไม่เกินจริงครับ
ไม่เกินจริงเลยมีมากกว่านี้ด้วย
มีพี่พัดคืออะไรครับมีมากกว่านี้
ก็คือสมมุติว่าถ้าผมเข้าซีนกับเต้อย่างเงี้ยครับก็คือ
ค่ะ
เหมือนผมต้องท่องบทให้เต้ด้วยอ่ะ
อ้าว นักแสดงมืออาชีพตบมือสิคะคุณรออะไรล่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็คือไม่ใช่ว่าน้องไม่ตั้งใจนะแต่ว่า
ค่ะ
พอหลายๆอย่างพอเข้าไปถ่ายเนี่ยครับมันมีบทด้วยมีเรื่อง blocking ด้วยหลายๆอย่างมันก็ทำให้มันก็ตื่นเต้นอะเนาะ เขาก็จะเวลา
อืม
ใช่พี่
ผิดที่จุดเดิมๆอะไรเงี้ยครับ
จุดด้วย
มันเช่นสมมติว่าต่อบทกันอยู่ในซีนเขาก็จะนิ่งไปเลย ผมก็รู้แล้วว่าเขาอะลืมพูด
ค่ะ
ผมก็ต้องพูดแทนเขา
ได้เหรอคะ
ก็คือพูดบทเขาเลยแล้วเขาจะย้อนให้เอง
อยากคุยกับคุณศิวัฒน์สวัสดิ์มณีเลยนะคะในเรื่องนี้
ขอบคุณครับ
นะคะแต่ว่า
ขอบคุณครับ
เรียกว่าต้องติดตามในคู่นี้อยากจะบอกอะไรกับทั้งพี่พัฒน์แล้วก็ทีมงานท่านอื่นๆไหมลูก
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่าพี่ๆตั้งใจทำงานมาก
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนไม่ดุผมครับขอบคุณครับ
น่ารักขนาดนี้ใครจะดุลงค่ะนี่อ่ะคู่ต่อไปจะเรียกว่าคู่นี่เรียกว่าแบบว่าเป็นผู้มาร่วมในโปรเจกต์นี้นะคะคุณพี่สิงโตของเรานะคะพี่สิงโตคะไม่ค่อยได้เห็นอยู่ใน
ครับ ครับผม
part แบบว่าซีรีส์รับเล่นซีรีส์ ขนาดนี้
ครับ ก็
รู้สึกยังไงคะ
ปกติไม่ค่อยได้รับเล่นนะครับปกติก็จะเล่นดนตรีร้องเพลงอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีพี่เขาติดต่อมาเราจะปฏิเสธแล้ว
อืม
เขาบอกเป็นซีรีส์วาย
อืม
รับเลยครับ รับเลยโอ้โหนี่ของดีเลยนะเนี่ย
คุณพระ คือ รับนะตอนนั้นคือเรายังไม่ได้มีการแบบว่าแจ้งว่าเงื่อนไขว่าเราไม่มีคู่นะหรือเราคิดว่าเรามีคู่แน่ๆ
คือวายปุ๊บรับเลย เดี๋ยวคู่เนี่ยไปเลือกเอาทีหลัง เดี๋ยวไปเลือกเอาแต่ว่า
เดี๋ยวเคมีใครได้เอาวะ
ได้หมดได้หมดตอนนั้นคือได้หมดเลยก็เลยรับไปก่อนครับ
เออ อื
รับเสร็จปุ๊บเราก็ลุ้นว่าเอ๊ะ
ม
คู่เราจะเป็นใครอะไรเงี้ยเราก็จินตนาการไปนู่นนะก้องห้วยไร่บ้าง เอ๊ะหรือโจ๊กโซคูหรืออะไรเงี้ย
เออ
จินตนาการไปเรื่อยนะครับแล้วก็ตื่นเต้นพอได้มาอ่านบทจริงๆก็
ค่ะ อืม
แอบเสียดายที่ไม่มีใครให้คู่อะไรเงี้ยครับ
พี่สิงโตอันนี้พูดในฐานะที่น้องทำงานในแบบวงการวายมาเยอะ
ครับ ครับ ครับผม
เดี๋ยวซีรีส์ on ไปปุ๊บถ้าเคมีมันได้เดี๋ยวเราเรือผีเองเชื่อหนูได้ไหมได้ไหม
ครับ
ได้
ช่วยแปลเป็นภาษาไทยด้วยเมื่อกี้
อ่าเรือผีเข้าใจง่ายๆก็คือเต้เนี่ยอธิบายสิ
เรือผีเนี่ยผมต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับ
อ่ะง่ายๆเลยอย่างนี้ค่ะสมมุติว่าแบบเฮ้ยเรารู้อยู่แล้วว่าคู่หลักของเราเนี่ยหรือว่าคู่จริงของเราเนี่ยคือแบบว่านักการแต่ว่าอยู่ดีๆแบบพี่สิงโตอาจจะเข้าคู่กับแบบน้องการหรือน้องนัทมากหน่อยแล้วแค่มีมันได้มันอาจจะกลายเป็นแบบสิงโตนัทสิงโตการก็ได้
อ๋อคือมันเข้าได้หลายคู่เงี้ยเหรอครับ
คือถ้าเคมีเราได้
เฮ้ยโอ้
ก็รู้จักพี่กุ๊กไก่มาก่อนอยู่แล้วเหมือนรู้จักเห็นเคยเห็นผลงาน
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่เคยร่วมงานกัน
อืม
ตอนแรกก็เกรงครับ แต่ว่าพี่กุ๊กไก่ร่วมงานด้วยแล้วน่ารักทำงานด้วยง่าย
อืม
คือพี่กุ๊กไก่จะเตรียมพร้อมทุกอย่าง
ค่ะ
อาจจะ feel เหมือนพี่พัฒน์เนาะที่แบบเตรียมพร้อมตั้งแต่เต้อันนี้พี่กุ๊กไก่เตรียมพร้อมตั้งแต่เรา
อ่าส่วน สุดยอดก็เป็นเต้
ถ้าน่าจะอยู่กับเต้ไม่มีใครเท่าเต้ละครับ
โอ๊ย พี่พั พี่พัดเหมือนโกรธจริง <laughs> หยอกหยอกหยอกอ่ะสุดยอดยังไงต่อเลย
ครับก็คือเตรียมพร้อมมาดีคือฝ่ายจะบทเป๊ะมากแต่ผมก็จะเน้นแบบหน้างาน
อ๋อ
อ่าใช่
ก็คือมันมีเส้นบางๆแล้วอะคำว่าปล่อยตาม feel กับไม่ทำการบ้านหรือเป็น
ทำการบ้าน
อ๋อแต่ว่า
แต่ว่าเราใช้ความรู้สึก
อุ้ย
ในการเข้าร่วมซีนนะ
ยื่นไมค์ให้พี่กุ๊กไก่เดี๋ยวด่วนเลยค่ะเมื่อกี้เหมือนมีการแบบต้องการแก้ตัว
ยังไงครับ
เออ น้องทำการบ้านค่ะน้องทำการบ้านใช่ใช่จะพยายาม
โอเค
defend น้องปกป้อง
อ๋อ
ใช่ ครับ
รักน้องว่าไป
แกล้งอ่ะไปแกล้งมา
อุ้ยว่าไปสุดยอด
นะ
อืมครับ
อ่ะ เรียกได้ว่าคู่นี้น่าติดตามยังไงเดี๋ยวขอแบบพี่กุ๊กไก่แบบเชิญแบบให้แบบแฟนๆมาติดตามคู่ของเราหน่อยสิว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องของคู่นี้มันจะเข้มข้นแค่ไหน
คือโทษนะคะเป็นผู้หญิงคนเดียว เขิน ค่ะก็
คุณพี่สวยสุด
ฝากติดตามด้วยนะคะก็เป็นคู่ที่แบบน่ารักอะคือจริงๆอะกูพอรับเรื่องเนี้ยค่ะแล้วมาอ่านตัว
จริง
character แล้วก็ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของแบบความสัมพันธ์ของหมอทั้งสองคนที่แบบว่าที่เก่งทั้งคู่แต่ว่ามีความแบบ
ๆค่ะ
ปากอย่างใจอย่างเป็นคนแบบปากหนัก
อืม
จะพูดอะไรกันอย่างเงี้ยมันแบบมันไม่พูดตรงๆอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นความรักของผู้ใหญ่เนาะที่แบบทำงานกันไปแต่
ค่ะ
ใช่ใช่
ก็ ไม่พูดสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันก็เป็นประมาณนั้นก็จะแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักล้อประมาณนั้น
แล้วก็จะมีซีนที่ ถ้าเชื่อว่าพี่ปุ๊กก็อาจจะยังไม่เคยเข้าซีนนี้ซีนท้ายๆซีนหน้าลิฟต์
อ๋อ
คุณพระ
ที่แบบ
อ่าใช
ก็รู้สึกว่าซีนเนี้ยเป็นซีนที่ทำให้ยอดเสียศูนย์เลยด้วยตอนเล่น
่ เป็น ใช่ใช่
ไม่เคยทำซีนนี้มาก่อนก็ขอยังไม่บอกว่าเป็นซีนอะไรก็ฝากติดตามกัน
ติดตามกันได้เลยค่ะนี้นะคะ part ของนักแสดงขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีครับ
มาพูดคุยกับเจ้าพ่อเพลงประกอบซีรีส์วายของเราคุณพระคนอะไรไม่รู้ร้องสดประหนึ่งว่าแบบเปิดแผ่นนะคะพี่บอยสมภพรับหน้าที่ต้องมาร้องในเพลงนี้ร่วมโปรเจกต์กับโปรเจกต์นี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับ ผมขอกลับไปที่พี่สิงโตก่อนได้ไหมครับ
<laughs> ยังไงคุณพี่
ก็ถ้าเกิดพี่ไม่มีคู่ผมก็เป็นคู่พี่ได้นะครับ เพราะว่าผมเห็น
ยังไงคุณ
หุ่นพี่เขาในแฟชั่นถ่ายแบบนี้
อ๋อ
มัน
ถ้างั้นขออนุญาตครับไป
มันแบบ
โอเค
พี่ลูกพี่
นี่ คือคู่ของผมเหรอครับเนี่ย
นะ
โอ้โห
แบบ
เซอร์ไพรส์มากเลยเซอร์ไพรส์มากเลยครับผม
พี่สิงโตคะ มันจะยากอีกหนึ่งเรื่องพอสมมติเราได้เรือผีแล้วตำแหน่ง
ครับ
position สองตอน มันจะเป็นสิงโตบอยหรือบอยสิงโตพี่สิงพี่ฝากขอทราบนะ
เอ่อ พร้อมจะขึ้นเรือผีกับผมไหมครับ
พี่สิงโตพอทราบไหม
อ่ะยังไงครับ
พี่สิงโตพอจะทราบตำแหน่งไหมคะว่าสิงโตบอยกับบอยสิงโตมันมีความแตกต่างกันอย่างไร
ครับ สิ่ง
สิงโต
อันนี้ช่วยแปลเป็นภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ เรือผีจำได้แล้วอันนี้เนี่ยขอ
พอทีนี้สมมติเราเกิดแฮชแท็กเราเกิดความดังปุ้งมากขึ้นมาคู่เรา
อ๋อมันจะมีแฮชแท็กโอเคโอเค
มันประสบความสำเร็จมากมันจะต้องมีตำแหน่งแบบว่าแฮชแท็กบอยสิงโตหรือสิงโตบอยคือคงต้องถามแบบนัดกับการแล้วกันให้ตอบพี่สิงโตไปให้หน่อยสิว่ามันคืออะไร
โอเค อ๋อ ก็ มันแตกต่างกันยังไงอ่ะบอยสิงโตสิงโตบอยมันก็แค่สลับตำแหน่งไม่ใช่เหรอ
อ๋อโอเคงั้นครับคำตอบของพี่โตก็คือผัดไทยครับผม
อ่ะ
ยากยากเลย
โอ้
ยากยากเลย
โอ้ พี่ช่วยมาเล่าให้ผมฟังหน่อยว่ามันยังไงเนี่ย ฮะ
ยังไม่เฉลยแล้วกันเอาเป็นว่าปล่อยให้พี่สิงโตแบบว่างงๆไปนะคะพี่บอยได้มาประกอบซีรีส์เรื่องนี้รู้สึกไงบ้าง
โอเค โอเค
ก็รู้สึกดีใจเหมือนเดิมที่ทางวาบินะครับให้โอกาสบอยแบบมาตลอดแต่ว่าในใจก็แอบกลัวว่าทุกคนจะเบื่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเบื่อไหมครับ
ไม่เบื่อ
ถูกต้องถ้าเบื่อก็ต้องบอกว่าไม่เบื่อ เราต้องช่วยกันครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่บอยก็ตั้งใจทำมากๆครับชื่อเพลงว่าจะรักให้ดีที่สุดนะครับ
ฉุดนะคะ
ชื่อ
อาจจะรักให้ดีที่สุดนะคะพี่บอยสมภพค่ะสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทีมเบื้องหลังกันบ้างรู้สึกยังไงคะที่แบบจากแบบที่เราคิดกันมาจนวันนี้มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้แล้วเชิญค่ะทั้งสองท่าน
ดีที่สุดครับผม
เริ่มที่ผมก่อนแล้วกันเนาะเมื่อกี้ดู trailer ไปรู้สึกแบบว่า
ค่ะ
คือมันตรงมากจริงๆผมโดนตั้งแต่เพลงประกอบแล้วคือเพลงประกอบที่ออกมาเนี่ยครับกับ Easy Boy เนาะก็คือ มันคือ inner ของพระเอกแบบ 100% เลยคือแบบที่เขียนมา inner พระเอกเป็นยังไงมันออกมาในเพลงแล้วฮะ
ค่ะ
ครับนี่คือปลื้มมากดีดีมากๆครับผมอ่ะที่ฝั่งน้องฟิล์มบ้าง
ก็ขอกลับไปที่พี่บอยนิดนึงจะบอกว่าจริงๆมันมีกิมมิคของเรื่องนี้อยู่ในเพลงด้วยซึ่งเมื่อกี้ฟังแล้วเกือบร้องไห้เลยแล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกคนคือสุดยอดมากตรงกับที่คิดไว้มากๆเลยค่ะ
นี่ค่ะคนยังเบื้องหลังยังติดใจขนาดนี้เรานักแสดงรวมถึงเราคนดูทุกๆคนต้องเตรียมใจแล้วก็ต้องดูกันงั้นเดี๋ยวให้แบบว่าคู่หลักของเรานะคะฝากหน่อยผลงานโปรเจกต์เราโปรเจกต์นี้ค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวขอไมค์เอาไมค์จากไมค์ข้างๆพี่พัฒน์ได้ค่ะเชิญค่ะ